เอาสบายดีพี่เนาะเามื่อนี้หายุบ้านนี่ก็สิทันใต้เล้วหน่อยเนะาะทานม่จาร์ได้เออยกำลังทานีนานอยู่นี่หายุบ้านมาน้องแส่นมากินข้าวปุ้นเด้อเอบ้านสิทันใต้นครหลวงเวียงจันทร์มากินข้าวปุ้นเนี่ยคแบบข้าวปุ้นแจ่วคิงเด้อขึ้นซือลือนาม ดังหอสวรรดิ์นแต่บ่เคลกินจ้กเถอะขอบคุณกบขิงขอบคุณกบขิงมาได้กันเน้อมีจันตองเนาะมีสกองนี่อันนี้แมสโอลูนี่น้ำทิมโดยเฮียตองนะวันนี้เจ้าของฮันวดบันหอม ใช่ใช่ใช่นั่นแหละว่าใช่กดมียังไงก็มีไก่ปิ้งเหรอไก่ปิ้งมีปิ้งไก่ปิ้งไก่สีโนแต่ว่าอยู่บ้านทอดวายมานกระเนียนนะซีนาไปล็อกซีนเออล็อกซีนซีนาไปปักสันวะเนาะเขาขันรายการนั่นหนึ่งซีนาไปปักสันไวซสิเอาผู้สาวปักสันฟาดเจ้าู้สาวสีโนฟเก้าวนอาจากซีเน้อเจค่อยกำลังฟาดเดี๋ยวตอนนี้ ฟันหน่ทัวมีผฟักหอมฟักแฮมสวะสสรเพิ่นมาเสิร์ฟแล้วนำดื่มเรมาคำแป๊กซี่ดเงินมาได้ถึงแป๊กซีอเดี๋ยวไปเอาแป๊กซี่อ่าแป๊กซีแป๊กซีอ่ะ ใส่ลูกซีนนะเดี๋ยวแปบมอยู่ฮังกางจะได้บอรรวิวซื้อมีลูกซีนมีปิงไกล้เด้อลวกซีนเดลูกซีนซีนลูอันนี้ไม่ยังเกาะปร่ะคะอยกลูกซีนเลูกซีนหัวน้อยจันองเฮ็ดแล้วเอาไปซีต้อง อเปซี oh, ่อ oh, uh ๋อส่งผมกันเป็นตู้เป็นตู้อยู no um ่เนี mm ่ยคนกมากินลายตู้คนมากินพายลายตู้าจะน้ำเดื่มกันใคาจะเปซี่กันบอกเลยาน้ำดื่มกันก็ได้เหง่นาเว้ยมาค่ามาแล้วยามันยินจอกเนี่ ฮ่าใช้บวงพอดีเส็โอ้เจ้าสิสวดระเบดนี่นี่คือขปุนน้ำขิงบรรท้อมบนนี้โอ้พังจะเป็นสีโอ้เป็นตากินนก มังน้ำากนของเพื่นในพืนปรุงเองันซีมก่นอนเดเเาไเพื่อนีเอาซีมก่อนเลย้านเอาซีมก่อนซีน้ำมือดีบริการเขาใ่ใช่บมาาอันนี้นี่เธอว่าชำเล็จนหกหรือว่าตัวนี้ยังไยังหวใช่เปุนอยู่เออโอเคละแ้ละได้ยู่ เต็มดิกดนาใส่ใเป็นวัวหลายอยู่โอ้นใส่เส้นอีกะเออใส่เส้นมักละไก่อันนี้ของพ่ออะไรกินหไก่ไปดุ้ไปเดว้เจ้าเนี่ยแกไปข้างหน้าเจ้าพูนั้นผู้เจ้านี่แกอค่อยจะบอนี่ผคิดวของเจ้าเนาะก่นี่าุส่่าอ้ว สันจะลองชิมดูเขาคุณไส้อะไปม่ไอ้ด้วยจังเดี๋ยวกูจะกินดูมาเด้อไอฮอตเดี๋ยวไอเคเออน้องไอเคจะชิมเอาไม่ถูกป่ไม่ถูกกว่นี้บ้าที่ปเป็นฝาามือหนึ่งจับโทรศัพท์อยู่เนาะเออไว้นี่แหละเดี๋ยวจะกินครับเนาะแช่เป๊ปซี่จะแซ่บอ่ะเบิ้งเคยชิมไหมเด้อมีเดย์เบิ้งนี่ทั้งนาไปมาเบิ้งเคยลองเบิ้ง mà bạn cái này à hấp luôn cái này này àh hấp luôn cái này àh cái này àh nè ta nè cái đừng ở lúc ô non cái nhằng lúc nào lúc cứ gì hay lúc nhiều khao bỏ bỏ hai bỏ hai lúc lúc chẳng à lúc mà tỏng Tại kia là bác, kia không được à. mm. Kia

เป็นไก่กินน้ำลังเออกินกินแล้ววะนี่อืม้ามันเค็มพดนนั่นหลน้ำใช่ไหมน้ำเติมด้วเออมดก็เติม้วกะละกะกลเ

มื่อตะวันเนี่ยขอบคุณเมื่อตะวันบอกเขอจุกว่ากินคำเดียวกับอิ่มๆล่ะปานนันรีวิวเนาะต้องกินหลายๆรีวิวให้หลับบักเราเด้อบอกเฮานี่รีวิวให้ฟรีแล้วก็เฮาก็กินฟรีนั่นแหละขอบใจเด้อเพิ่นมาตะบันสีใต้อยู่ตบันสีฐานใต้ถ่ายบัวถ่ายดอกพม้ลา ไก่มาน้ำไหนผักบักดานี่วัวไก่จูบไก่ไก่เนาะเด็กขาไก่อ๋อคือเป็นเนอะหายนะแซ่บ ว้าถ่ายวีดีโอเอาลงละถ่ายลงเลยให้แม่คอยเบิ่งแม่คอยเห็นก็เอยากกินน้ำลูกเด้ว่าสิแรกแม่คอยนะตีนไก่ตัวน้อยเขาอยากตีนกินมาตีนใช่กินไก่ด้วยนะกินไก่อ่ะเขาต้องบัวใช่ไหมจิ

หมูขุซอยอันน่นหนึ่งโมูขิงละเอ้ยม,ม,มันได้ไอซ้อนไอทองนังเทียนมาเด้อขอบคุณขอบคุณเจ้าคิงพวกอยู่ในค้ลวงเบิ้เขาด ก็อยากเขามากินเองไร้เทไร้บ้านเนาะงดมอน่งอะไรเลยเพลื่อนเปข้องมือหกา,าไปชื่อได้เลย่ยันได้แล้วรูปลาร่างเลยมือเลยนะเนียกะเรียเหออ่้องค่ะอ่ามันใช่จะอะร่นเนี่มุหยแดงจะมาหิบบอเอหรอเสียงองผมอ่ะอจัดได้ละ่ะเคลื่อนเลยค่ะนี่ไยแหละ เห็นก็ได้เห็นอืมครับอะเฮ็ดเ็ดัอืมมใ่เลยดูมนี่ยอืมเอาเลยขนเ้พีที่อกว่าอืมเอาบองมาหมอจี่นแล้วก็ตักไทย่ะอืมจัดจังเหยเาเออกินคือยากเว้ย เขาเมือน่ะมาเมือน่ปปลาระเจ้าดดเีดว่วจันตองโธบอกอาจจะาของรถหันจะมเฝ้ามาเธอเด้อเหรอเรองมงสะองมงรถเรามาฮอดฮอดบ้านห้อมตีเชื่อเราจกับสองโมงเพิ่เลย ลก่นี่บอไก่ที่ไปบ้านชบ้นดอเ้าไฟอกไปมีตับมันบ่เยไก่นี่ยยพาะมันตายใช่ไหมมันเปเตะเอาทิ่ ตัวจานอ่ะแม่เหม็นตอนไก่ของบ้านฮ่าฮ่าฮ่าพอละบ้านเนี่ยกินอิ่มแล้วจะน้องบัณฑ์มาเท่านะบายบาย